สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ พ้อกันอีกครับผมตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่นะครับ สำหรับการไลฟ์สดมื้อแลง ได้พ้อกันแน่นอนครับผม มื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มคือเก่า
กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่ครับ จัดฉากครับ
โอ้มื้อนี้มีฉากพร้อมพี่น้อง
แม่นครับเฮ็ดให้มันดูดีกว่า ทุกมื้อที่ผ่านมานะครับ
กำลังเตรียมสถานที่ครับ
จวดแท้แน่นอนครับมื้อแลงครับ จวดคือเก่าจวดคือเก่า
หมอลำคือขึ้นฮ้านไวแท้บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้ขึ้น
ว่าจะเป็น คลิปออกมาได้แต่ละคลิปนะครับก็ รู้สึกว่ามัน ยากเนี่ยพอสมควรแต่ว่าหมู่เฮาก็ทุ่มเทนะครับ ทุ่มเทเฮ็ดเพื่อพี่น้องเพื่อ FC นะครับทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเฮาหน่อยเด้อครับ มื้อนี้จัดเต็ม <laughs> พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับมีหยังก็แนะนำกันเข้ามาทาง คอมเมนต์ได้นะครับแนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากให้หมู่เฮาเฮ็ดแบบรูปแบบใดนะครับหมู่เฮาพยายามจะสรรหาแต่แนวดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอยากเบิ่งแบบใดก็ยินดีนะครับยินดียินดี สำหรับช่วงนี้ขอจัดสถานที่ก่อนกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบตอนนี้กำลังเกลี่ยไก่
ไก่หลายครับ
<laughs> นี่นะครับผม ปักหมุดได้ไปมือแรงมือแรงมือแรงครับผม อันนี้เป็นทั้งหลังนี่สิเป็นป่ามันครับนี่ทั้งนี้ฟังทั้งนี้ อันปลูกอิหยังไว้เนี่ย
ข้างในบอก
แม่น
ข้างในก็จะเป็นหญ้านะครับอยู่ในสวนเนี่ยจะเป็นหญ้าหวานครับ
อ๋อ
หญ้าหวานให้เอาไว้ให้งัวนะครับ
ไว้งัวเลี้ยงงัวพร้อมมันบ่ครับ
แม่นครับเป็นหญ้าโปรตีนสูงนะครับเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงแห้ง
อัน เลี้ยงอิหยังแน่ๆครับ
ไก่ครับอยู่นี่ไก่บ้านเฮา
มีไก่ ไก่บ้านเฮา
ข้างในก็จะเป็นไก่ไข่
ไก่ไข่
อยู่ในคอกข้างในผมจะเป็นไก่ไข่
เอาจั่งซี้เนาะเดี๋ยว
นะครับ
สิพาพี่น้องเยี่ยมชม ว่ามีหยังแน่ๆอยู่ทั้งฝั่งทั้งพุ่น
เอาว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับเพราะว่า ก่อนสิฮอดช่วงไลฟ์สดนะครับก่อนสิฮอดช่วงไลฟ์สดของทีมงานพงษาพรราศีนะครับก็สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมบรรยากาศภายในรอบ เถียงนาน้อยของเฮานะครับ อยู่ใต้ธงว่าซั่นเถาะว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ยนะครับ
ยามเว็นเป็นบรรยากาศแบบใดเนาะ
ทางในแนมไปเราจะเป็นไฮมันครับนี่คือไฮมัน ไฮ่มันทางหลังบ้านนี่ปลูกไฮ่มันนะครับ มันอยู่ชายทุ่งพอดีพี่น้องนะครับ บรรยากาศรอบๆ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับ ปลูกหญ้า ตัวนี้คือไก่บ้าน เลี้ยงไก่บ้านไว้นำ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เฮ็ดแบบพออยู่พอกิน เนี่ยทางในนี่เป็นสวนครัวนะครับ แต่ว่าภายในสวนครัวก็จะมีหญ้าหวานเนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปนะครับ เพิ่งเกี่ยวไปให้งัว แล้วก็ทางในก็เป็นใบกะเพรางามงาม ตัวนี้มันเป็นเพลี้ยนะครับ เป็นเพลี้ยแล้วรักษาบ่หาย เพราะว่ามันเป็นรุนแรงแล้วนะครับ เอาบ่อยู่ บักถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวเฮานี่ล่ะครับ แล้วก็ทางในพาไปเบิ่งไก่ไข่ครับ เลี้ยงไก่ไข่ ทางในก็ยังมีไก่ไข่แล้วก็ไก่บ้านครับ ไก่พื้นบ้านเฮานี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเนาะครับ พี่น้อง บ่ต้องอิจฉาบรรยากาศเด้อ ผู้ใดอยู่ทางอันกรุงเทพฯกรุงไทยอยู่ในเมืองหลวงนะครับ เพราะว่าทีมงานของเฮาอยู่กับบรรยากาศจั่งซี้มาตลอดนะครับ นี่คือไก่ ทางในก็มีไก่บ้านเฮานำนะครับ นี่ส่วนหนึ่งไก่เพิ่งปงนะครับ ยังน้อยอยู่ แล้วก็อยู่ในคอกนี่ก็มีอีกแม่หนึ่ง หลายอยู่ครับ ไก่รวมๆแล้วก็เกือบ 100 ตัวอยู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในคอกนี่ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับ เลี้ยงไว้กินไข่มันอย่างเดียว นี่คือไก่ไข่เฮานะครับ นี่ไก่ไข่ ไก่ไข่เก้าตัวครับ มันมี 10 ตัว แต่ว่ามันตายไปตัวหนึ่งนะครับ ตายไปตัวหนึ่งก็เหลือเก้าตัวตอนนี้ เพิ่นเก็บไข่ไปยังน้อนี่เนาะ แต่บ่ทันเก็บไข่ สิพาพี่น้องเก็บไข่ไก่นะครับ โอ้ เพิ่นเก็บไปแล้วครับ เพิ่นเก็บไปแล้ว เพิ่นเก็บไข่ไปแล้ว บ่ได้เก็บไข่ครับมื้อนี้ <laughs> ไก่ไข่บ่ได้เก็บไข่ เพราะว่าทีมงานเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับ ที่จะประกอบอาหารกินกันในแลงนี้ หรือว่าทุกๆมื้อนะครับ ที่อาหารมันขาดเคิน เฮาก็สามารถเก็บไปปรุงอาหารได้ เอาไปทอด เอาไปต้มนะครับ เฮ็ดได้หลายหลายอย่าง อันนี้คือไก่เลี้ยงไว้นี่ก็คือไว้ถ้าเพื่อเป็นอาหารของทีมงานนี่แหละครับ เป็นอาหารนำ เหลือกินก็ได้ขายครับ อยู่แบบพอเพียง พอเพียง อยู่ชายทุ่งครับพี่น้อง บ้านก็อาจจะ อยู่ใต้ทงแน่เพราะว่าคันอยู่ในเมืองในหมู่บ้านเลยมันก็เป็นเสียงอึกทึกคึกโครมนะครับมันใส่เสียงอันนี้บ่ได้ใส่เสียงแห้งบ่ได้ในการซ้อมหมอลำนะครับเพราะว่าทีมงานก็ซ้อมทุกๆปีนี่ก็ ใส่เสียงมันเสียงดังนะครับต้องออกมาอยู่ชายธงนะครับอยู่ชายธงแล้วสิเฮ็ดให้ มันบ่รบกวนไทบ้านเพิ่น นี่คือบรรยากาศที่หมู่เฮาจัดเตรียมสถานที่ไว้ในค่ำคืนนี้นะครับ รับรองจวดจาดฟาดบึ้มแท้แน่นอนมื้อแลง ครับอยากเบิ่งบรรยากาศแบบใดก็อย่าลืมครับมา ก็มาเบิ่ง ทีมงานเฮาไลฟ์สดนะมื้อแลงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง จัดสถานที่แล้ว จัดตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับเลิกงานมาก็มาจัดสถานที่ ความสวยความงามต่างๆกับอาจสิบ่เท่าใดแต่ว่าให้มันฮอดค่ำแลงก่อนถือฟืนถือไฟ <laughs> ช่วงนี้นะครับให้พี่น้องชมบรรยากาศเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็น ไส้ธงมันอาจสิหน้านี้มันจะเป็นหกแน่นะครับเพราะว่าปลูกมันนะครับอาชีพคือปลูกมันนอกจากเฮ็ดไร่ไถนาแล้วเขามีอาชีพปลูกมัน เลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยง หลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านนี่มีไก่ มีกบก็มีได้เลี้ยงกบก็มี
เลี้ยงกบพร้อม
แม่นครับกบ
โอ้คือดี
นี่ครับอยู่ข้างหลังบ้านกบ
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกบ
ไปเบิ่งกบนะครับสิมีกบนำ นี่บักนาวนี่ก็ปลูกไว้ก็ได้กิน บ่ได้ซื้อกินนะครับอยู่บ้านบ่ได้ซื้อบักนาวกินจักปี นะครับนี่บักนาวนี่ดกดกนี่ ครับ นี่ก็ต้นชะยานะครับต้นชะยาหรือว่าต้นผงชูรสเวลาเฮาสิต้มไก่หรือว่าปรุงอาหาร ที่มีความแซ่บความนัวนี่คือ ต้นผงชูรสหรือว่าต้นชะยาเฮานะครับแซ่บ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้บักฮุงบักฮุงบ้านเฮาบักละกอบักมะละกอ คือปลูกกินเองนะครับอยู่สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีบักแซวนำเด้ อันนี้คือ ผัก ใบบักกอกญี่ปุ่น นะครับกินกับลาบครับแซ่บๆนี่ครับนี่ กินกับลาบแซ่บๆยอดมันกำลังงามครับตอนนี้ แต่บ่ทันได้ลาบ <laughs> เลยบ่ได้กินลาบนะครับบ่ค่อยมีลาบนะครับ พี่น้องเห็นบ่นี่แนว สมๆบักแซวครับพี่น้อง มีบ่บ้านไผมีบักแซว บักกอกน้ำครับบักกอกน้ำอีกอย่างหนึ่งเอิ้นบักกอกน้ำก็บักแซวอยู่ในต้นดกดกครับพี่น้องเบิ่งดีๆบักแซวอยู่ใกล้กันบ่ได้มันหนวกหู
มากเสียงดังตัวนี้เนาะ
แล้วก็นี่บ่อกบครับ
ดกคักพี่น้อง
บ่อกบนี่กบกำลังนอนอยู่นะครับ นี่กบกำลังนอนอยู่ แล้วมันอยู่ในไต่นี่ไต่ เลี้ยงกบไว้นำ เพื่อถ้ายาม ซ้อมหมอลำนะครับบางเทื่อบ่มีกับข้าวก็ได้ของที่เฮาอันนี้ไว้นี่แหละไว้เลี้ยงไว้นี่แหละเดี๋ยวมาปรุงอาหารกินกันนะครับ ของอยู่ของกินบ่อืดครับอยู่บ้านเฮา มันเป็นวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวมาทางพี่ดีกว่าครับ นี่กระท่อมน้อย ชายธงนะครับที่หมู่เฮา จัดไลฟ์สดทุกๆค่ำคืนนะครับนี่คือสถานที่นะครับ
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ
รอแต่ เวลาเนาะ
รอแต่เวลาอันเหมาะสมแค่นั้นนะครับที่จะ ไลฟ์สดกันใน อีกบ่กี่นาทีข้างหน้านะครับขอเวลาเตรียมพร้อมจักหน่อยนะครับอาบน้ำแต่งตัวกันได้บ่ได้เอาแบบนี้นะครับ <laughs> เอาช่วงนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวให้พบกับเบาฑูรย์ชัยต่อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีพี่รัก ทศพลด้วยนะครับ สวัสดีไอ้ไส้
บรรยากาศดีบ่
มื้อนี้ พ้อกันทางไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสุขุสุคนช่วงแลงๆจังหน่อย แต่ว่าตอนนี้ มาถ่ายบรรยากาศยามกลางเว็นให้เบิ่งครับผม ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม อีกจังหน่อยหมอลำขึ้นฮ้านแน่นอน อ่ะสำหรับอัน ตอนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมเดี๋ยวเตรียม อุปกรณ์เพื่อการแสดงไว้ท่าพี่ท่าน้องก็แล้วกันอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมเด้อครับขอบคุณครับ